สองตัวนี้เนี่ยตัวหนึ่งมัน M ตัวหนึ่ง ที ที แอล เนี่ยคือขั้วมันเนี่ยไม่เหมือนกันขั้วไม่เหมือนกันฉะนั้นฟังก์ชันที่มันสามารถใช้งานได้เต็มระบบเนี่ย ที ที แอล ที่ขั้วมันเยอะกว่าเนี่ยมันจะใช้งานได้มากกว่าอย่างเช่นเรื่อง High Speed Sync High Speed Sync เนี่ยถ้าใช้ตัว ที ที แอล เนี่ยเรามาติดหัวกล้องเนี่ยเราเปิด High Speed Sync ก็ทำงานแต่ถ้าเป็น Flash M เนี่ยใช้ได้กับ trigger เท่านั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ บางตัวเนี่ยถ้าเราใช้ Flash M ติดเข้าไปบนหัวกล้องต้องถ่ายในช่องมองภาพเท่านั้นถ่ายในจอหลังไม่ได้อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยเพราะว่าผมทำคลิปรีวิวตัวนี้ ที ที หกร้อยนะซึ่งใครอยากจะดูคลิปรีวิวเต็มเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับคุณก็ลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ลองไปอ่านคอมเมนต์ก็ได้มีคนมาคอมเมนต์บอกจริงๆนะเขาใช้เป็นกล้อง หก ดี Mark ทู นะครับติดเข้าไปจอหลังถ่ายแฟลชไม่ยิงต้องใช้ช่องมองภาพเท่านั้นนะครับแล้วก็ในกลุ่มเขาก็มีคนไปโพสต์ถามกันผมว่าอ๋อโอเคกล้อง ดี เอส แอล อาร์ บางตัวนะครับ M เนี่ยถ่ายจอหลังไม่ได้แต่ใช้ ที ที แอล เนี่ยยิงออก